คอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานจิ๋วแต่แจ๋ววันนี้ i3 13100F และการ์ดจอ Intel Arc A750 ในราคาเพียง 18,980 บาท ที่ C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้เราก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ CPU เป็น Intel i3 Gen 13 นะคะ 13100F 4 Core 8 Thread นะคะ มี 4 P Core ด้วยนะคะ ตัวนี้เทอร์โบได้สูงสุดถึง 4.5 GHz นะคะ ส่วนตัวเมนบอร์ดนะคะ เป็นของแบรนด์ Gigabyte ค่ะ H610M K นะคะ ตัวนี้ก็ใส่แรมได้ถึง 64 กิกนะคะ มี 2 ช่องแรมนะคะ ส่วนในแรมชุดนี้ก็จะเป็นแรม 16 กิกนะคะ 16 กิก bus 3,200 นะคะ ชิ้นเดียวเลยนะคะ จากแบรนด์ KINGSTON FURY เพื่อรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้ก็สามารถจะใส่ 16 กิกเพิ่มได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียช่องแรมนะคะ เพิ่มได้เลยนะคะ SSD M.2 นะคะ เป็นของแบรนด์ Corsair นะคะ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ 480 กิกนะคะ MP510 ตัวนี้ก็ read อยู่ที่ 3,480 นะคะ ก็ถือว่าเป็น SSD M.2 ที่ให้ความเร็วสูงนะคะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ ส่วนการ์ดจอนะคะ เป็นของแบรนด์ Intel ค่ะ Intel Arc นะคะ A750 8 GB ก็เป็นการ์ดจอที่คุณภาพดีนะคะ เนื้องานดีวัสดุดีนะคะ แล้วก็คุณภาพดีที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แต่ว่าคุณภาพนะคะ แรงพอๆกับ 360 นะคะ RTX 360 นะคะ แรงพอๆกันเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ได้ของแบรนด์ Intel นะคะ Arc นะคะ 750 ค่ะ ส่วนเคสนะคะ เราสำหรับเคสที่ไม่ต้องการใหญ่โตอะไรมากนะคะสำหรับตัวนี้คือเคสจิ๋วนะคะ เคส mini ATX นะคะ เป็นเคสเล็ก แต่ว่าสามารถที่จะใส่เมนบอร์ดการ์ดจอนะคะ ในชุดเนี้ยได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ไม่กินพื้นที่นะคะ ตัวนี้จากแบรนด์ NEOLUTION นะคะ V200 ค่ะ เป็นเคสเล็กๆกระทัดรัดสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเคสที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ ในการจัดวางก็ถือว่าวางได้อย่างสะดวกนะคะ ก็สามารถวางได้หลาย ๆ มุมเลยนะคะ ของห้องนะคะ ก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะคะ ส่วน power supply นะคะ ตัวนี้ก็ให้เป็น 600 วัตต์นะคะ power 600 วัตต์จากแบรนด์ XIGMATEK ค่ะ ตัวนี้ Z Power Plus นะคะ ก็ถือว่าเป็น power ที่มีคุณภาพดี แล้วก็รองรับการจัดสเปคชุดนี้ได้นะคะ หรือจะรองรับการอัปเกรดพวก hard disk หรือ SSD เพิ่มก็ยังได้อยู่นะคะสำหรับตัวนี้ 600 วัตต์นะคะ จากแบรนด์ XIGMATEK ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ แต่ราคาเพียง 18,980 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่สนใจนะคะ ที่กำลังจะมองหาเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน C.S.IT System นะคะ หรือว่ามาชมราคาโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะที่ เว็บไซต์นะคะ csitsystem.com นะคะ ก็มาชมสินค้าในราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษได้นะคะ เรามีสินค้าให้ลูกค้าเลือกได้หลายรายการนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะสอบถามราคาสินค้าบางรายการนะคะ ที่ไม่มีในร้านก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ ทางร้าน CS เราก็จะมีแอดมินนะคะ ช่วยหาคำตอบให้ลูกค้าพร้อมราคาพิเศษเลยนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ C.S.IT System นะคะ ทุกท่านไว้วางใจได้นะคะ ไม่ว่าจะสั่งซื้อที่หน้าร้านหรือสั่งซื้อที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ยังยึดมั่นคุณภาพนะคะ แล้วก็ความซื่อสัตย์ในการบริการสินค้านะคะ ลูกค้าทุกท่านไว้วางใจได้นะคะ และอีกอย่างคือณตอนนี้ก็คือลูกค้าบางท่านไม่สะดวกโอนนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะคะ เห็นสินค้าก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินอย่างเงี้ยก็เราก็เข้าใจนะคะ ลูกค้าก็ใช้บริการได้นะคะ ในช่องทางนี้นะคะค่ะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน CS นะคะ ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ